ค่ะโอ้
ครับผม
ดีใจจนน้ำตาแตก
ครับ
<laughs> จนเสียงบ่มีทีมงานก็ได้ค่ะแม่ครูก็หมดแรงคือกัน <laughs> ดีใจหลายนะคะปู่ประทานโชคลาภนะคะ ประทานให้ FC ให้ลูกหลานได้ปลดเปลื้องหนี้สินจั่งว่าเป็นจั่งบุญคักแน่ค่ะมามื้อนั้นเนาะค่ะมื้อไปแห่ต้นเงินเฮ็ดโรงทานนะคะปู่ก็บอกว่า19
ครับผม
90เนาะ
ครับ
คันบ่ได้19ก็90ระหว่างค่ะก็มีผู้โชคดีหลายคนเนาะค่ะ
ครับผม
หวยรัฐบาลไทยลอตเตอรี่60ท้าย
ครับ
อาญะอยู่เนาะค่ะทั้ง90ทั้ง60ค่ะได้กันทั่วหน้าเนาะค่ะแม่ครูก็ลงกลุ่มให้เรียบร้อย
<clears throat> ครับผม <clears throat>
ค่ะแม่ครูให้เป็นแนวทางนะคะเลขแม่ครูก็9กับ4ยิ้ม
ครับผม <chuckles> 9กับ 4ครับเสี่ยจวนก็มา
<laughs> เข้าขาเดียว
เก้า <laughs>
เสียจวนกับเขา
เออ <clears throat> เสี่ยจวนก็มาครับ
เสียจวนกับเขา
ครับ
ค่ะมื้อเช้านี้เนาะพ่อหำมาจากลำสักการะกราบไหว้ปู่เรียบร้อยนะคะพอหำมาปู่ก็เลยบอกว่าเอาเฉลิมพลมาให้พ่ออีกเด้อหำว่าซั่นว่า
ครับผม
ไปโทรบอกสิว่าพ่อบ่แน่มัดจำไป90บาท
เออ ครับผม
<laughs> สั่งมัดจำพร้อมเด้
<coughs> แล้ว
บอกเสี่ยเอกก็ได้อาญะ
เอามื้อเช้านี้
บอกปู่ใส่
ปู่ก็บอกยิ้มไป
เออ
เอาสลากกินแบ่งนำคุณซาลิสาล่ะ
เออบอกยืมมาเท่าใด
ว่าซาลิสา90ครับ
เออแม่นนะคันผู้
เออ
90 มัด
เออผู้ใด
ไปเอา90มัด
โอ้แม่นอีหลี
เจ้ามือไอ้ซาลิสาเดี๋ยวนี้
ต้องได้เบิ่งคลิป
ซาลิสาเดี๋ยวนี้บ่ย้านพ่อได้ยิ้มว่าซั่นท้าทายซั่นว่า
<laughs> หาได้เก็บไปเอาเลย 90บาทเนาะติ
เออ ยิ้มแล้วใกล้90มัดซั่นแม่นอีหลีครับ
เนาะ
แล้วก็ปู่ใหญ่เฮาก็ให้โชคอยู่วัดปู่เททอง
เออปู่ชีปะขาววัดเก้า
ครับ ปู่ชีปะขาวครับผม
วัด90เนาะ
ครับป๊า
แต่ว่าบัดนี้ปู่เลาก็เว้าสับหน้าสับหลังเพราะว่ามันก็หาซื้อบ่ได้เนาะขนาด 19ยังหาซื้อบ่ได้แม่นบ่
ด ครับ ครับ ครับผม
ค่ะนั่นล่ะปู่ก็สิให้ตัวเดียวโดๆก็เป็นไปบ่ได้แต่ว่ามันก็มีหม้องเอาอยู่นั่นล่ะ
ครับ
เนาะ
<clears throat>
ก็หลายผู้หลายคนโชคดีนะคะที่บนบานศาลกล่าวปู่ไว้ค่ะก็ได้ร่วมเฮ็ดมหาเจดีย์สร้างมหาเจดีย์นะคะพร้อมกับสร้างพญานาคเก้าเศียรเก้าเศียรนะคะมันมีเก้าอีหลี
ครับ
<laughs> มันมีเก้าดี10ดีอีหลีเด้อล่ะเนาะคือกับให้ว่าหลายคนเนาะค่ะ
อืม ปู่ <clears throat> ปู่ว่าเก้าดี
เออเก้าดี10ดีเฮาก็บัดนี้เราไปเขียนลายเซ็นได้เยี่ยม
ครับ ครับ
เขียนอิหยังก็คือ160
เอาเซ็นอนุมัติเมื่อวานนี่เด้
หนึ่งเนี่ย
190เซ็นอนุมัติบ่
ครับ ครับ
เขียนให้อัน
ปู่ก็มันมีลายเซ็นนั่นพวกลูกย้านบ่ขลังเราก็เลยเซ็นให้ครับ
เออจั่งซั้น
16กับ
ก็อย่างสวยงาม
06
เออเพิ่นเราตีตราของเราไว้พร้อมแล้วก็มีอิหยังก็เลาเว้าอิหยังก็ว่าเออยามื้อนั้นแม่ครูไปฉีดยา
ครับ ครับฉีดยา
คุณหมอก็ใจดีเลาว่าให้กินยามื้อละ90เม็ด <laughs> คาบละ90
ยาถูกถูก
ครับ
90
ซั่นแล้วว่า
ปู
ยาเถือกพอดีวันที่16บัดนี้คุณหมอก็สิให้พิเศษบัดนี้ถวายฟรีว่าแม่ครูอันทำบุญเพิ่นก็เลยสิบ่คิดค่ายาเพิ่นเลยให้990เม็ด
ครับ ครับ
<laughs> ซั่นปู่ว่า
กับปูให้รอบแขนมันบ่ค่ะแม่ครู
มันเลยออก 690 เนาะค่ะ
ครับ
รอบแขนปูให้วัน
เออรอบแขนอีก
รอบแขน90
รอบแขนอีกให้ว่าเทิงๆรอบแขนบัดนี้ว่านว่าสิเอาอิหยังก็ว่านสิ
<clears throat>
สิเอาคอแขนถวาย
ถวาย ขอ
โอ้
5 บาท
ครับผม
เออว่านว่าพ่อก็เลยว่าสิเอาให้ดอกคันนั้นก็รอบแขนพ่อ90นั่นเด้
ค่ะได้ไปจุดธูปบนมื้อเช้า
ครับผม
เหียนนี่โอ๊ยเหียนนี่ฟื้นไปหมดดีใจหลาย
คือว่างวดนี้ปู่ก็ประทานโชคให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
ค่ะโอ้ได้คือเก่าเนาะค่ะนี่ล่ะการทำบุญเนาะค่ะบ่สูญหายเฮาเฮ็ดดีบ่ได้ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดนะคะมันก็เกิดขึ้นจริงนะคะเนี่ยโชว์ให้ได้อันเนี้ยเรียกกัน
ครับ <coughs> ครับผม ครับ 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 ครับผม
อัน60 ของแม่ครูอาญาอยู่นี่
มาครูจับให้นะครับเออ อันยาอยู่ครับ
<laughs> บ่ทันได้ตรวจหมด
ครับได้ตรวจเบิดนะครับ
ขาสั่น
ครับ
แม่ครูสั่นดีใจ
070 อย่าไปได้หลายเนาะแม่ครูเนาะ
ดีใจแม่บัดเลาจนน้ำตาไหลเลาไห้พู้นล่ะเลาดีใจหลาย
ครับ ครับนอนเต้นกันอยู่หน้าหอก็มีดีใจหลาย
ให้ว่านอนบ่แม่นนอนอิหยังนี่นอนไห้อะดีถูกหลายนอนไห้
ครับ
เสียงนึกว่าเสียงอีหยังสวดสวด
โอ๊ยก็โพดคือเกินนี่ล่ะจนบ่ทันได้ถอนอันฮ้อง
เสียงดัง
ครับ
60บ่ทันแล้วยังฮ้อง90อีก
<laughs> ฮ้อนเก่าฮ้องกันได้แล้วฮ้องต่ออีกเนาะป๊าด
แม่ครัว แม่ครัวถ่ายยัง70อีกเลยค่ะ
นี่เด้อค่ะ
ครับผม
น้องผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ทันตรวจแล้ว
070 นะ
เออ
707แม่ครูก็ได้หลาย
ครับ เด้อครับเด้อ
เออ070แม่ครูก็ได้หลาย
1 มาคุจับไว้ครับ
070
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
1 2 3โอเคครับ 1 2 ครับผมต้องหยิบจับกัน
ค่ะ ต้องไปหยิบจับก่อนหมู่มันจั่งสิได้แม่ครูไปสั่งก่อนหมู่เลย90แม่ครูหยิบจับหลายกว่าหมู่ซ้ำ 90กับ19 น่ะยิ้มเอ้ย
เออ ครับ เออ ครับ คือ 60นี่ก็เป็นตัวรองแต่เขาก็
เออตัวรองเลยเนี่ย
ครับผม
อัน90โอ๊ยจักสิคือหยังให้ว่าได้หาบออกมา
<chuckles> ครับผม <chuckles>
หาโชคดีอีกเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็ได้แม่ครูให้เป็นแนวทางเนาะค่ะหวยรัฐบาลไทยจับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ ครับเต็มมืออาญะคือเก่าล่ะครับงวดใดก็ได้
ค่ะ สิมีหลายรางวัลอยู่ปู่ว่าเพราะว่า70 เห็นบ่ไข่มดแดงแม่ครูก็ได้หลายใบอยู่บ่ทันเข้ามาโชว์เพราะว่าบ่ทันได้ตรวจแล้วมันออก070น่ะค่ะหวยเนาะเอาเก็บไว้เด้อแม่มันสิเหี่ยมันอย่าปนกันเด้อคนละถุงมัดยางให้แหน่กับ 07 70 เออจั่งว่านี่ล่ะก็ปลื้มปิติใจเนาะค่ะสมกับเราเฮ็ดบุญอีหลีเนาะค่ะสมกับเราได้เฮ็ดได้สร้างเขาเจ้าก็โอ้ยจะแม่นพอใจภูมิใจผู้ลางคนก็ผู้ได้ผู้บ่ได้สิมีน้อยเนาะคันผู้ใดฟังมีน้อยค่ะมีน้อย
ครับผม <coughs> ครับ <chuckles> ครับผม ครับมีน้อยครับ ผู้ลางคนก็เป็นกระต่ายแล้วพู้น <chuckles>
<laughs> ดีใจแล้วยังเป็นกระต่ายก็มีทางหลังหยุมเขาอยู่พู้น
เออ
<laughs>
อืม
แอปเปิลได้หลายหลายแอปเปิล เออ คักเนาะ เทิงลำไยหมู่นั่นล่ะ เทิงแอปเปิลเทิงลำไย
ครับ
เทิงขนม ขนุน <laughs> มีหลายชื่อเด้ปู่เอิ้น
หลายชื่อ
ค่ะ ปู่ว่า โอ้ย ว่าปลาบปลื้มใจนะคะ เว้าจนสิบ่ออก ให้ว่าปู่ให้คักว่าต่อไป หมดแนวสิบรรยาย เอกก็ตำบักหุ่งอยู่ก็มีรางวัลหมด เขายัด60ให้ว่าซั่นมื้อวานนี่
ยัดให้เต็มมือเลย
อันเอกอันตำบักหุ่งก็เอา60ว่าซั่น เขาไปหาซื้อ90บ่ได้
ปู่ให้ฝันครับ <laughs>
โอ้ บัดนี้ปู่ให้บักเสี่ยเอกฝัน อยากเป็นปู่เอกเลยติว่าซั่น เลาแซวเห็นบ่ เลาเอิ้นแซวอยู่บ่เซาเนาะ
อืม ครับ
มันมีความหมายเนาะ
คนโทรมาถามว่าจะบ่ได้วางหูนี้
โทรถามจนหูสิไหม้
สิได้ปลงคายปู่บัดนี้
ครับ
<laughs> ปู่ขอต้นบักใหญ่เด้อ
เออ ปลงคายเด้อ เลาว่าบ่แม่นเอาต้นเขียวๆ
สรุปแล้วว่าวันที่19ก็ไปพุ่นคือเก่าเนาะแม่ครูเนาะ
วันที่19พ้อกันเนาะค่ะแต่ว่ามื้ออื่นนี่แม่ครูพักเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็บ่ค่อยสบาย
<clears throat> ครับผม
ค่ะ เสียงก็สิบ่มีแล้วเพราะ
แล้วก็วันที่18อีกครับก็พักอีก
วันที่18นี่ก็
ครับ
คันแขกมาบ่หลายเนาะก็
ครับผม
รับช่วงเช้าหน่อยหนึ่ง
อืม
เนาะค่ะ
ครับ
คันอันนั้นก็เพราะว่าแม่ครูก็สิไปวันที่19หลังจากวันที่19แล้วจั่งมาหาแม่ครูได้เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
18นี่มาก็ต้องโทรมาแจ้งทางยิ้มก่อนก็ได้กับนากน้อยก่อนก็ได้เด้อ
<clears throat> ครับ
ของวันก็ได้นะ โทรมาว่ามันสิได้จักคน เพราะว่าแม่ครูก็มีงานวันที่19เนาะ
ครับผม
มันก็ต้องได้เตรียมงานไปวัดมารวิชัย โอ้ย วัดจะมันสิม่วนกลุ่มเนาะแม่เนาะ
ครับ
โอ้ย จะมันสิม่วนคักโรงทานบาดเนี่ย
วัดเพิ่งหมดแล้ว <chuckles> เออ ครับผม
จะแม่นเป็นจั่งบุญเนาะ เป็นบุญเป็นบุญอีหลีนะคะ
ครับ
วัดมารวิชัย สิให้ปู่ตาไปวางศิลาฤกษ์นะคะ วางศิลาฤกษ์ เพิ่นสิสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ
ครับผม
แม่ครูไปสองเทื่อแล้วล่ะค่ะ เพิ่นก็ต้อนรับดีดีนะคะ บัดนี้เพิ่นก็รอปู่ เพิ่นก็บ่ยอมวางคือกันต้องรอปู่
ครับผม
ปู่ก็เลยนัดให้วันที่19ให้ถืกเลขอีกก่อนนะเนาะ
ครับ
<laughs> ให้โชคหมานซะก่อน ก็สิไปพ้อพบกันอยู่พู้นเนาะค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าทีมงานหอยสังข์พากันออกงบกันจ้างกลองยาวไปถวายอยู่ทางนั้นว่าซั่นสิไปถวายปู่ตาล่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าแห่กลองยาวนั่นแหม เพิ่น
อื ม
ครับ
สิเอากลองยาวทั้ง
แหต้นเงิน
สองห้อง
อืม
แห่ต้นเงินอยู่
โอ้ ครับผม
เอากลองยาวถวาย ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูสิแจ้งอีก เพราะว่ามันมีหลายบุญอยู่เนาะค่ะเอาเป็นมื้อเป็นมื้อซะก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามื้ออื่นนี่แม่ครูก็สิได้พักซะก่อน หามาก็สิบ่พ้อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ทางทีมงานเราก็สิได้พักจักหน่อย พักเขียนชื่อนะคะ
ครับ <chuckles>
<laughs> เพิ่นพักในอื่นเนี่ย
ติดหนี้ปู่แต่พริกแต่งวด <laughs> ครับ ข้ามงวดแล้ว
ยิ้มเป็นหนี้อยู่เด้อ ปู่สิทวงยิ้มนั่น
ครับเป็นหนี้อยู่ครับ <chuckles>
เพราะว่ายิ้มเฮ็ดงานบ่ทันนะปู่เลาเลยให้รางวัล
ครับครับ
เลาก็บอกอยู่ว่ายิ้มทำงานดีพอสิให้รางวัลแม่นบ่
ครับ ครับ
เออ จั่งซั้นแหล้ว มันก็นี่ล่ะเฮ็ดดีได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่าง
ว่าสิบ่
พวกทางหลังหอมกันแล้วเด้บัดนี้
อันนี้ว่าสิบ่เอาหลายงวดนี่ปู่เลยให้เกินคาด
เออ
ครับที่แรกมันได้หน่อยนะนอนกำลังนอนอยู่นะครับอันนั้นไอ้ลงคลิปแล้วแม่นบ่ครับในปู่ก็ไปสั่งอันลอตเตอรี่นำคุณสาริสาอีกผมดู
ขนาดว่าสิเว้า เออไปเอื้อนบอก
100ใบผมดู
เออไปเยี่ยมเยี่ยมไปเอาไปเยี่ยม90ใบไปเอาไป90บาท90บาทอยู่
ผมนอนอยู่ผมนอนอยู่ดีอยู่เงื่อนนะ
จะไปเอื้อนบอกอีก
เอาลอตเตอรี่เติมกันนะผมว่าเออก็ได้100ใบ
ก็ได้ไปเหมาเขาก็ยังขายบ่หมด
ครับ
ลอตเตอรี่เขาขายบ่หมดพอดีเขาเอามาให้พอดีเป็นจังบุญ
เออครับผม
นี่ล่ะยังว่าได้สู้กันหลังหวยออกแล้วก็ มีความสุขหลาย
ครับ
จนน้ำตาไหลจนปากบ่ได้ปลาบปลื้มปิติใจปู่เราเห็นอีหลีเนาะค่ะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นจริงพูดจริงทำจริง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะบางคนก็บ่ได้สัมผัสเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมีแต่ว่าเป็นถูกคงโยงยางมาให้เฮาเห็นซื่อๆเนาะ
ครับผม
แต่ว่าทุก บ่กล้วยบ่ล่ะปู่ว่ากล้วยก็กล้วยใหญ่เนาะมันธรรมดาเนี่ยปู่เอ้ย
คุณได้เกียรติแล้วเพื่อนแม่
งวดสิมาเนี่ยลูกหลานก็รอคอยปู่เก่าล่ะ
จ้ะ
ก็สิทุกสิ่งทุกอย่างก็สิแล้วสำเร็จเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูกับผ้าเฮ็ดเรื่อยๆขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพกายสุขภาพใจเทิงลูกหลานเทิง FC เทิงแม่ครูหมู่นั่นล่ะคันแม่ครูบ่สบายก็รับแขกบ่ได้เด้
ครับผม
ก็ให้ปู่นี่ล่ะเบิ่งรักษาก็ได้ลูกหลานเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็ฟังเสียงปู่เราสิว่าจังไดมื้อนี้เพราะว่ามีคนย่องเรามาหลาย คนย่องปู่หลายหลายเด้อน้องเยียง
ครับ
ปู่หล่อว่าซั่น
ปูรอหลาย
เป็นตาคักเป็นตาคักว่าซั่น
บ่แม่นดอกเป็นน้ำน้องหญิงว่าเป็นน้ำน้องหญิงมาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปนะมารุ่น
ปูบอกว่าถ้าปูรอเดี๋ยวได้เตรียมมา
นี่ว่าแม่ครูเป็นน้ำน้องหญิงมารุ่นหวย
เออเอาแม่นี่น้องหญิงมาสองงวด
สองงวดเก่าสองงวดซ้อนบนล่าง
เออเข้าบนล่างเลยเออ
เสียงแตกตัวกันนี่เออ
นั่งเยียง
โอ้
สัตว์แต่ละสาขาเหลี่ยม
เออ
ถ้าบ่มาพอบ่ให้รางวัลแล้วว่าแม่นอีหลีเนาะ
เออ เออ
ว่าอ่านกับแม่นว่า
เออ
ซุ่มนี่ซุ่มนี่
งวดหน้าโทษตามอีก
ไอ้ว่าโซไอ้ว่าอยู่ในทีมเฮาดีใจแล้วนะแม่ปัดถึงหลายแม่นะคะขี่กันอยู่นอนเกียร์ขี้เดียจก็เลยอัดคลิปเพิ่งว่ากันหัวขวัญกัน
ครับผม ครับ
ดีใจหลายปูว่างบ่ปูมื้อนี้นิมนต์แล้วเด้อสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ที่วัด เจ้าที่เจ้าทางเจ้าทางเจ้าทาง โอ้
ครับปู่
ปู่ก็ออกเสียงคอยอยู่
อ๋อรอปู่มื้อนี้ครับ แม่นครับ
โอ้ยบอกค่อยๆเสียงดังๆฟังคักเลย
จือบ่นางสาธิสาปู่จือบ่
ว้าว ว่าไผเป็นไผบ่
รู้จักว่าไผเป็นไผบ่
คือคุยแล้วยืมหันมึงเรียกว่าเรียกก็จะคุยจังน้อยน่ะเนาะ
ครับ ครับปู่
นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระครับมาเจรจาด่วนขณะนี้ลูกหลานคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดอีพออีพอรอหลายว่าท่าน รอขีดแจกขีดแจกวันนี้เลยยืม
ครับปู่
ไปใช้เขาคงจักเมื่อได้บานปู่ตา
ครับ
มันเปิดจังคัน นี่แหละคือด้วยบุญบารมีที่แม่ครูได้สะสมสร้างบุญมา ได้เป็นสะพานบุญให้ลูกหลานได้เที่ยวไกล ได้ให้ว่าให้เดินถือข้างเรื่อยๆว่ามันเดินผิดทางพอกันยังว่าอยู่ดื้อ
ครับปู่
การทำบุญไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ให้เกิดจากจิตเกิดจากใจคนคนนั้น มันจังจะได้บุญได้กุศล ผลละบุญหมากผลไม่คือออกมาดอกยิ้ม
ครับปู่
อย่าไปกินแหนงแข้งใจอย่าไปเอารัดเอาเปรียบกันอย่าไปอิจฉาตาร้อนถึงเขาได้ ก็อย่าไปอิจฉาเขา บุญเฮามาบ่ทันฮอดถือใจเฮาบ่พัฒนา มันก็เป็นไปบ่ได้หรือ ขั้นเฮาจิตใจพัฒนาแล้วมอบมกมอบไก่อยากสร้างอยากถวายเฮ็ดด้วยใจจริง นั่นแหละคือดีเกิดขึ้นกับชีวิตสามารถ ปลดเปลื้องหนี้สินได้หรือ
ครับปู่
จากหน้ามือเป็นหลังมือจากบ่มือรู้มือกินกลายเป็นเศรษฐีเพราะความดีของเราเพราะความคัดคือและคือคัดแล้วก็มือกลัวอย่างคือพ่อผ้าคือผ้าค่ะไม่ได้เอาเปรียบใคร แล้วก็บ่มันหายไผไปเรื่อยให้ไผไม่มีเปอร์เซ็นต์ทั้งสิ้น